ข้างหลัง
ทำไม
ดูจุด นี
โอ้ยแม่
่
ไปนะ
เริ่มนะคะเริ่มค่ะ อ่ะโอเคค่ะแม่
ไม่ใช่แล้วสองแก้วนี้อยู่นี่เหรอ
พี่ยาวันนี้เรียกว่ามัน
จ๋า
เอาจริงเหรอเห็นแบบไม่เห็น
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาไว้เลย
โอเค
ครับพี่ย่าค่ะ
อ้าววันนี้มาร่วมงานค่ะปนัญชิตาวันนี้
ค่ะ
หกปี
อลังการใหญ่โตมาก
หกปีใช่ค่ะก็ เนาะก็ยิ่งใหญ่ค่ะกับเอ่องานปนัญชิตาคือต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากแล้วก็ดีใจกับคุณหน่อยปนัญชิตาที่มาถึงวันนี้ค่ะประสบความสำเร็จแล้วก็มีพรีเซนเตอร์โหยเยอะมากเลยอ่ะ
พี่ย่าเองก็เริ่มจากความแบบแรกๆเลยเนาะ
เป็นจุดเริ่มต้นด้วย
เออจริงๆน่าจะประมาณ สองสาม ปีอะค่ะก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของปนัญชิตาที่เราได้ก้าวเข้ามาค่ะ
ดีใจไหมที่แบบว่าอุ้ยเรามีวันนี้แล้วตัวแทนเองก็
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราเราก็เห็นคือตอนที่เราเข้ามาเนี่ย เอ่อแบรนด์ปนัญชิตาก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าพอมาวันนี้มันมันยิ่งใหญ่ขึ้นอลังการขึ้นแล้วก็ตัวแทนเยอะขึ้นด้วยค่ะ
พี่ย่าฝาก
ฝากแบรนด์ของเรา
แบรนด์
ค่ะก็ฝากแบรนด์ปนัญชิตาด้วยนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ที่ร่วมกันด้วยแล้วก็มีคุณอ้นศรีพันธ์ด้วยนะคะก็เป็น เอช โอ เอ่อโกโก้ช่วยในเรื่องของการคุมหิวอิ่มนานแล้วก็ลดหน้าท้องไขมันหน้าท้องค่ะก็ฝากด้วยนะแล้วมีอีกหลายๆตัวเลยอะค่ะ
พี่ย่าครับเรื่องศัลยกรรม
ค่ะเรื่องความสวยใช่ไหม
เขาบอกว่าหน้าเด็กลงแม่ลด
ว่าเรา
ไปทำอะไรมา
ลดวัยไปมาก
มันมีตรงไหนบ้างแม่
นึกว่าสามสิบแปดแม่
ค่ะก็เอ่อล่าสุดก็ไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็เราอะ คุยกับแหม่มนานแล้วค่ะแหม่มวิชุดาว่าแบบเฮ้ยแหม่มไปทำหน้าสวยจังเลยอะเรารู้สึกแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปไปบ้างนะอะไรเงี้ยคือคุยกันตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็ล่วงเลยมาเรื่อยๆจนล่าสุดช่วงเมษาเราก็ได้ไปแล้วก็ได้ไปไปเพิ่มความสวย
เออ
ไปไปเพิ่มอะไรมาบ้างแม่ต้องเพิ่มอะไรมาบ้าง
เออเพิ่มตรงไหนแม่
ให้ทาย
ตรงนี้
ไปฉีด หน้า
ช่วงนี้หรอหรือว่าแบบ
หลายๆคนตอนที่กลับมาหลายๆคนก็ถามว่าไปฉีดฟิลเลอร์หรออะไรเงี้ยไปทำจมูกหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้ฉีดอะไรเพิ่มเลยค่ะแล้วก็จมูกก็ไม่ได้ทำ
อ่า เออ
แต่ว่าคุณหมอเขาจัดเรียงไขมันใต้ตาให้แล้วก็มีดูดเหนียงแล้วก็มี lifting
ค่ะ
ก็คือ หมอแบบ ทำให้น้อยอะค่ะไม่ได้ทำเยอะคือเราเราก็บอกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนแต่แค่แบบให้มันดูสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันดูผิดหูผิดตามากพี่ย่า
ก็จริงๆหมอก็บอกแล้วว่าก็ทำแบบให้ธรรมชาติที่สุดอย่างเงี้ยค่ะคือทางเกาหลีอะเขา เหมือนเขาไม่ทำเยอะอะแล้วซึ่งเราก็ชอบไงเราเราอยากทำนิดหน่อยให้มันแค่ดูสดใส พออายุหนึ่งเนาะนี่ปีนี้ก็สี่สิบเจ็ดแล้วอะค่ะมันก็จะแบบมีความหย่อนคล้อยมีแบบมีบางจุดที่เรารู้สึกว่า
เออ
เออไม่ต้องจัดการ
แต่เราเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าเฮ้ย
เปลี่ยนเยอะ
เราเราเด็กลง
ก็รู้สึกค่ะ แล้วก็เขาก็ทำเรื่องผิวด้วย เรื่องผิวก็คือจัดเต็ม
อ่ะ
ณณตอนนี้พี่ย่ายังมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมอีกไหม
เติมอีกไหม
จริง ๆ แล้วว่าเราบอกหมอว่าเราอยากเก็บหนังตา
อ่า
นิดนึง แต่ว่าหมอบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
อ่า
เราก็รู้สึกแบบอยากเจ็บทีเดียวอะเนาะ
เออเข้าใจ
แต่หมอยังไม่ให้ทำค่ะ เพราะว่าเนาะมันก็จะห้าสิบแล้วอะหนังตามันเริ่มแบบ
อ่า
มันเริ่มปิดชั้นตาค่ะ
หมอบอกต้องรอเวลาอีกนิดนึงใช่ไหมพี่
ต้องรอเวลาอีกนิดนึง ก็เลยยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละ
เออ
ยกหน้าขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ย่า
ก็ไม่ได้แพงมากเอาอย่าง
อ๋อเหรอ
หลักล้าน
นี้ละกันว่า ไม่ถึงก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยไปดูเลยใน เพราะว่าที่อาไปทำที่ ดี เอ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาล ดี เอ ของของเกาหลีอะค่ะ มันก็จะมีราคาเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปอะจริงๆอะเราไปคุยธุรกิจด้วย ก็คือไปคุยเอ่อก็คุยกับปุกกี้ว่าเนี่ยไปครั้งเนี้ยก็คือไปทำสวยด้วย แล้วเราเหมือนไปเป็นหนูทดลองด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้วทาง บี บี Clinic อะก็คือเหมือน co กับทางทางเกาหลีอยู่แล้วอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็นการไปเปิด เปิดเชิงธุรกิจกับ
เปิดเชิญกินเลย
ดีเอ ด้วยก็คือเหมือนแบบมันมีมันมีลูกค้าของ บี บี Clinic หลายคนที่อยากที่จะไปเกาหลี
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนแบบไม่กล้าไป กลัวเรื่องการสื่อสารการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวทาง บี บี อ่ะจะมีลูกค้าที่อยู่ในมือที่อยากไป
มาส่งไป
เราก็จะส่งไปโดยที่ราคาไม่มีการเบิกไม่มีการบวกเพิ่ม ก็คือเป็นราคาที่ ดี เอ ตั้ง แล้วทางทาง บี บี ก็จะมีคนจัดการส่งส่ง
ก็คือโคกันโคกัน
ส่งใช่ค่ะ ส่งลูกค้าไปเป็นตัวกลางค่ะ ก็คือราคาไม่ได้บวกด้วย ก็คือใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่ สามารถไปดูได้เลยที่โรงพยาบาล ดี เอ
ปลอดภัยปลอดภัยด้วยเพราะเราลองมาแล้ว
เราลองมาแล้ว
ลองมาแล้วค่ะ แล้วอยากบอกว่า หมอเกาหลีมือเบามาก คือเราตื่นขึ้นมาเรายังรู้สึกแบบ
ทำหรือเปล่า
เฮ้ย
มันทำ
ใช่เพราะมันไม่เขียวเลยอะมันไม่เขียวเลยจริงๆนะ
ทำจริงๆหรือเปล่า
มันมีแค่จัดเรียงไขมันใต้ตาที่มันแบบ ประมาณวันที่สามมันจะเหลืองๆนิดนึง แค่นี้เองอะเหลือง
พี่แปลไป
เอาพี่แป๊ะไปทำไง
ๆไปนะเฮ้ย
นี่เป็น
แล้วอยากจะบอกว่า คนที่ไปทุบหน้า คือดูดีมาก
พี่ย่ามอง
ค่ะ
มองมองกลางมองกลางนิดนึง
มองกลาง ตอนนี้พี่ย่าเมาแล้วเออ
คือเมาแค่เมามอย เออคือจริงมันมีคนที่แบบทุบหน้าแล้วเราเห็นแล้วแบบ
เปลี่ยนไปเลย
ไม่ดูดีจังเปลี่ยนแล้วดูดีมากอะไรเงี้ยเออ
คนใกล้ตัวว่าไงบ้างคะทั้ง
feedback
พี่เป๊กอะเหรอคะ
พี่เป๊กเอง
พี่เป๊กว่าไง
พี่เป๊ก
สามี
ลูกเองอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าพี่เป๊กบอกเฮ้ยอยากไปทำบ้างอะ
เออ
พี่เป๊กชมไหมครับว่าเหมือนเหมือนได้ภรรยาใหม่
มีโครงการพาพาพี่เป็กไปไหมครับ
เออเออพาพี่เป๊กไปไหม
ก็ตอนแรกก็คุยว่าอาจจะไปประมาณเนี่ยแหละช่วงนี้แต่ว่างานเขาเยอะไงคะอืม
คือจองลงคิวไว้แล้ว
แต่เราก็บอกว่าเอ้ยพี่ไม่ไปหรอกแก่ๆเงี้ยดีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมีสาวเพิ่มแล้วปวดหัว
โอ้
อ่า
แล้วเขาชมพี่ย่าไหมครับเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนได้ภรรยาใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็บอกว่าเออดีเนาะหน้าไม่เปลี่ยน
อ่
อ๋อ
ก็คือดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทางเกาหลีอ่ะ
เออ
เอ่อถ้าเราไม่บอกว่าเราต้องการเปลี่ยนหน้าเขาก็จะไม่เปลี่ยนก็คือให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้นดูสดใสขึ้นแค่นั้น แต่ถ้าคนอยากเปลี่ยนหน้าก็คือก็ไปทุบก็เห็นว่าโอ้โหดูดีกันมากเลยอ่ะ
ไปอีกเลย
เออแต่หมอมือไม่รู้ก็ทำยังไงมันไม่เขียวเลยจริงๆอะค่ะ
แล้วตอนทำพี่ยังรู้สึกเจ็บอะไรอย่างงี้ไหมคะกลัวไหม
ได้
ไม่เจ็บนะก็มีตื่นเต้นบ้างค่ะแต่ว่าพอ พอมันผ่านไปแล้วมันมันไม่เจ็บอ่ะเออแปลกมากเลยค่ะ
นะ ถามถึงเรื่อง พี่หนิงบ้าง
เพื่อนคุณเพื่อน
ค่ะ คุณหนิงล่ะคะ <laughs> ค่ะ
พี่หนิงค่ะ
ได้ถามพี่ย่าเองได้ถามไถ่พี่หนิงไหมคะว่าหลังจากที่ไปขึ้นศาลมารอบแรกเป็นยังไงบ้าง
จากวันนั้นเป็นไงบ้าง
ก็คุยกับหนิงเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเอ่อเราเราก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศมีช่วงนั้นแหละที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้คุยได้คุยเมื่อวานนิดหนึ่งค่ะ ก็จริงๆยังไม่ได้ถามเรื่องเรื่องส่วนตัว แต่ว่าตอนเขาขึ้นศาลขึ้นอะไรเราเราก็ได้คุยเหมือนกันนะคะ
กำลังใจเราให้เขาไปก่อนนะคะตอนก่อนที่เขาจะ
เราให้เขาตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะตั้งแต่ที่มันเกิดเรื่องที่แบบเราได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่เชื่อว่าตอนนี้หนิงก็เข้มแข็งขึ้นเยอะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนทางอีกฝ่ายหนึ่งก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจะ พยายามออกมา
พยายาม
ไก่เกลี่ย
ที่จะไกล่เกลี่ย
ไกล่เกลี่ย
ติดต่อไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่ตรงตรงนี้มันยังไงคะแบบอธิบายนิดนึงบางคนยังเข้าใจ
ใช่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 ค่ะ ก็เอ่อคือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ เอ่อของเขามันจบไปหรือยังอะนะคะเราไม่รู้แต่ว่าเหมือนแบบ เหมือนจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือเอ่อเขาอยากมาขอโทษหนิงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็แค่เป็นสื่อกลางส่งสารให้
แต่ก็คือเขายัง
แสดงว่าเขาติดต่อผ่านพี่ย่า
ใช่ใช่ค่ะเพราะรู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อย่างส่วนตัวพี่ย่าเองมองเห็นถึงความจริงใจของเขาไหมคะที่เขาอยากจะขอโทษพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขายัง
เราไม่รู้เลยอะค่ะเราไม่รู้แต่ว่า เราก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเขาอยากขอโทษมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่าเอ่อคนคนที่อยากขอโทษแล้วรู้สึกงั้นจริงๆอะ เราก็แค่โอเคเดี๋ยวบอกให้นะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
เราลำบากใจไหมว่าเราอยู่ตรงกลาง
คนกลางอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่ลำบากใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้บอกหนิงหนิงเจอเขาเถอะหนิงให้อภัยเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เราแค่ เอาสารเนี้ยมาส่ง แล้วหนิงจะตัดสินใจไงก็เป็นเรื่องของหนิงแล้วอะค่ะ
แต่หลังหลัง
ก็คือรอรอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลักเลย
ทำไมนะคะ
รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลักเลย
ใช่ใช่ใช่เราสงสารเฉย
เขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันใช่ไหมคะ
ๆไม่ค่ะไม่
อย่างตอนที่พี่ย่าบอกกับพี่หนิงไปเขามีท่าทีเป็นไงบ้างคะพี่หนิงอะ
ไม่เจอ เอ่อได้คุยโทรศัพท์อะนะคะหนิงหนิงก็ยังไม่พร้อมหรอกเราเข้าใจนะเราเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นตัวเราเรามันต้องใช้เวลาค่ะเรื่องแบบนี้มันใช้เวลา เพราะว่ามันแบบอืมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเป็นครอบครัวใช่
มันยากเนาะ
ก็ให้กำลังใจพี่หนิง
ให้กำลังใจใช่ค่ะแต่นางก็เก่งเป็นผู้หญิงเก่งค่ะก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้
โอเคเนาะโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่อา อ่ะพี่พี่อา
พี่ยากล้องนี้นะคะ โอเคค่ะ
อ่ะพี่อาขอแนวนอนรูปหนึ่ง
แต่หน้าเด็กขึ้นมากเลย
โอเค ดูเด็กเลยแล้วทำผมทรงนี้คือแบบแบวมาก
พี่ย่าไม่เจ็บจริงเหรอ
แบล
ไม่